ผมจะ ขี่ฟีโน่เนี่ยไปอุทัยธานี นี่ขี่มาแค่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง เร็วสุดก็ 90 เพื่อแซงรถ 10 ล้อ เพราะรถเครื่องมันเล็กผมก็เลยต้องจอดทุกชั่วโมง แต่ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมันพัง มาคนเดียวมันก็อิสระอย่างเงี้ยแหละ แต่ถ้ามากับเพื่อนมาหลายๆคันเป็นก๊วนเนี่ยมันก็อีกอารมณ์หนึ่ง มันก็จะสนุกตรงที่แบบ ขี่แซงกันไปแซงกันมา จอดปั๊มแล้วก็แบบพูดคุยกัน มันก็มีแบบข้อแลกเปลี่ยนไง แต่ถ้ามาคนเดียวมันก็จะแบบ โอ้ เงียบๆ ตอนนี้เราก็มา ถึงที่ เขื่อนกระเสียวนะครับ อันนี้เป็นทางผ่านเฉยๆที่เราจะไปอุทัยธานี ไหนๆก็ต้องผ่านแล้วก็เลยแวะมาดูซะหน่อย อ๋อพี่เป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่ครับ
ครับ
พี่ถามนิดนึงดิ
ทำอะไร
ทำไมต้องกระเสียวด้วยอ่ะ
มันเป็นห้วยลำธารน้ำไล่มาแต่นี้ก็ป่ามันเยอะแต่คนที่ดั้งเดิมที่เขาตั้งชื่อเป็นเขื่อนกับเซี่ยวเนี่ยช้างมากินน้ำแบบว่าเซี่ยวไง ไม่กล้าลงไปแล้วมันเขื่อนแล้วเขาก็เลย
อ๋อมันมา
เขาตั้งชื่อเป็นเขื่อนกับเซี่ยว
อ๋อมันช้างมันไม่กล้าลงช้างมันเสียว ช้าง
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะประวัติเก่าๆเข้ามาเขามาสร้างมาอย่างนั้นนะ
ช้างมันเสียวตกน้ำก็เลยกะเสียวเหรอ หวานเว้ย เดินทางต่อ ชีวิตมันคือการผจญภัย ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณก้าวออกมาเนี่ย คุณต้องรับมือกับสิ่งที่ไม่มีทางรู้ได้ เขาเรียกว่าการผจญภัยคือการคาดเดาอะไรไม่ได้ ถ้าคาดเดาอะไรได้มันก็คงไม่เรียกว่าการผจญภัยใช่ปะล่ะ นี่อาจจะเป็นเสน่ห์ของการเดินทางก็ได้นะ ปล่อยให้ชีวิตมันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความตื่นเต้นบ้าง มีความลำบากบ้าง มันอาจจะเป็นสีสันของชีวิต มันอาจจะทำให้ชีวิตดูมีอะไรขึ้น แต่ถ้าเราอยู่แต่บ้านนอนอยู่บ้านเฉยๆ ผมว่ามันก็สบายนะ แต่ว่าชีวิตมันเหี่ยวเฉาอะ มันไม่ชื่นมื่นเท่าไหร่ ปลาอะไรอะครับในน้ำเนี่ย
ปลาแหลมบี้
ปลาลัมบี้
แหลม
แหลมบี้ อ๋อ
หายเหมือนตัวอะไร
เอาอะไรล่อมันนะครับ
แมง
แมงเม่า อ๋อ นี่ครับเอาตัวนี้ล่อ
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยโอ้ยยังได้
อ๋อ เกี่ยวอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวไม่เป็นต้องไปดูพี่เติ้ลนู่น
อ้าว ไหนดู พี่เติ้ลทำยังไง
นู่นพี่เติ้ล
พี่เติ้ลเกี่ยวยังไง
อย่างนี้ครับ จะลงคอมันแล้วก็
อ๋อ
เอาหางด้วยลงตูดมัน
โอเค
ยังไม่เคยตกปลาได้สักตัว
เหรอ เดี๋ยวก็ได้ แล้วเราก็มาถึงที่ต้นไม้ยักษ์อำเภอบ้านไร่ นี่คือทางเข้าเรากำลังเดินไป โอ้มันดูเป็นป่าดงดิบเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ป่าดงดิบเนี่ย ต้นเลียงผึ้ง โอ้ย เดี๋ยวเราไปดูความใหญ่ ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนถ้าเทียบกับตัวเราโฮมสเตย์หมู่บ้านกะเหรี่ยง แต่เราคงไม่พักที่นี่หรอก มันไม่ค่อยชิลเลย และไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ด้วย เดี๋ยวเราไปหาที่พักที่อื่นกันต่อดีกว่า แถวนี้มีร้านข้าวไหมน้อง อยู่ตรงไหนอ่ะ
ขึ้นเขาไปตรงนี้ก็ได้เหรอ
อ๋อ เนี่ยเหรอ ชันๆเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ครับ น่ะพี่ดูแล้วก็ลงมาดูอ่ะ
ได้
พี่เอาอะไรดีนะครับ
ฮะ
พี่เนี่ยอะไร
อันนี้เหรอ อันนี้เป็นที่วัดพลัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ แถวนี้มีร้านข้าวไหม
ร้านข้าว
ใช่ ดี
เมือง
ฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ ข้างล่างเขาบอกว่าขึ้นมาข้างบนจะมีร้านข้าว พี่ก็เลยกะว่าขึ้นมากินข้างบน
ช่วงนี้มันไม่มีแล้วอะค่ะเพราะ
อ๋อ เมื่อก่อนมี
ค่ะ
อ๋อ
เขารวยกันแล้วค่ะ
เหรอ เขาเลิกหรือเขารวยนะ
เขาเลิกค่ะ
<laughs>
เขาจะขายช่วงปีใหม่อะค่ะ
เหรอ
เพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีใครซื้อค่ะ
แล้วตอน อืม ขอบคุณมากนะคะ ชีวิตคือการผจญภัยจริงๆว่ะ ผมได้ที่พักในห้องผู้อำนวยการของโรงเรียน บ้านใหม่ คลองอังวะ แต่ผมประทับใจมากก็คืออาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์เนี่ยคุณครูเนี่ยเขา แนะนำให้ผมเข้ามานอนในนี้ เพราะเขาบอกว่าที่เนี่ยยุงเยอะมาก แล้วก็กลัวผมจะเป็นไข้เลือดออก ชิกุนคุนย่า แล้วก็มีไฟฟ้าใช้ อันนี้ผมปลื้มมากเพราะว่าแบต กล้องผมหมดแล้ว ครูให้มาม่าผมมา3ซองแต่ผมกินไปซองเดียว ผมบอกเขาว่า ยังไม่ได้กินอะไรเลย ครูเขาก็เลยเป็นห่วงว่าเราจะหิว เขาก็เลยเอามาม่ามาให้ แล้วก็หิ้ว กาน้ำร้อนมาให้เรา เราก็จัดมาม่าไป เดี๋ยวไว้จะมาเล่าให้ฟังใหม่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 เมื่อคืนถือว่าหลับดีมาก อากาศ เย็นสบาย ต้องเติมน้ำมันให้เรียบร้อย เพราะว่าระยะทางออกไปเนี่ยอีก 30 โลเนี่ยจะเป็นภูเขาทั้งนั้นเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ถ้ำเขาวง เดี๋ยวเราจะพา เดินดูรอบๆ พอดีเป็นทางผ่าน ถ้าใคร มาจากแก่นมะกรูดแล้วเนี่ย ก็จะผ่านถ้ำเขาวงก่อนที่จะ เข้าไปในตัวเมือง เดี๋ยวพาไปดู ก็ เก๋ไก๋ดีนะ แต่ไม่สไลเดอร์ อันนี้คือปากทางขึ้นถ้ำ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน โอ้ ดูสีน้ำดิ จะหงายท้องเอาอ่ะ บางทีความเสี่ยงมันก็ สนุกดีเหมือนกันนะ มันก็ตื่นเต้น แล้วก็ไอการที่เรา ไม่รู้ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าเนี่ย มันทำให้เราแบบว่า ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การฝึก มีทัศนคติที่ดีกับสถานการณ์ที่เราไม่ได้คาดหวังหรือว่าแบบไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เราคิดไว้อะเราว่าการเดินทางมันช่วยตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้เราก็ มาถึง อีกที่หนึ่งที่เราตั้งใจจะมาดูก็คือเขาเรียกว่า ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์อันซีนของ จังหวัด อุทัยธานีอยู่ที่ ตำบลคอกวัว อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัย เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะว่าอันซีนของจังหวัดเนี้ย มันเป็นยังไง ตอนนี้ เราก็มาถึงจุดที่เขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์ไทยแลนด์ มัน อยู่กลางหุบเขา เวิ้งว้างอย่างนี้นี่เองอะ มันเป็นถนนที่ตัดผ่านภูเขา บ้านชายเขา มีบ้านชายเราไหม ดูหน่อยดิ มาถึงตอนเที่ยง ไม่ไหวแดดร้อนเหลือเกิน เนี่ย จุดชมวิวของเขา จะเวิ้งว้าง ก็จะมีร้านค้าเล็กๆตรงนี้อยู่ ร้านหนึ่งมาตั้งอยู่ตรงกลางเลย ว่าไปก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้กินราดหน้าไปจานเดียวเอง เดี๋ยวลงไปหาอะไรกิน แดดแม่งโคตรแรงเลยอะ แวะกินมื้อกลางวันก่อน ที่สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์มีลาบขายด้วย อันนี้เป็น ข้าวเหนียว จากสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็หมู แต่ลาบอร่อยว่ะ ไม่รู้อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้ เฮ้ย อ๋อ มีแค่นี้ เข้าได้แค่นี้ ตรงนี้ก็มีนี่ เราไม่ได้เดินเข้ามาตรงนี้ โอ้ย ลึกลับอะ เข้าไปสำรวจกันดีกว่าปะ เราไม่ได้ไฟฉายมาด้วยดิ หวังว่าคงไม่มีค้างคาวนะ จะเจอหมีปะวะ เฮ้ย ไปได้อีกเหรอ เราคงไม่ไปตรงนู้นแหละ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของผม กับการมาเที่ยว อุทัยธานี เราก็มาถึง จังหวัดอุทัยธานี ลุ่มแม่น้ำสกังแก เอ้ย สแกกัง เดี๋ยวผมว่าจะเข้าไปร้านกาแฟหาอะไร เย็นๆ ตากแอร์เย็นๆก่อน ออกมาอีกที ว้า มีเรือนำเที่ยว บรรยากาศบ้านที่นี่น่าจะเก่าๆหน่อย ที่ชีวิตดั้งเดิม พระอาทิตย์กำลังจะกลับบ้านแล้ว แล้ววันนี้ก็จะหมดไปอีกหนึ่งวัน แล้ววัดปิดโควิดป่ะครับ
ปิดจ้ะ
ปิดเหมือนกันเหรอครับ อ๋อ แล้วตลาดด้านนู้นก็ไม่มีใช่ไหมครับ
มีตลาด
หมายถึงช่วงโควิดก็เงียบหมดเลย
ไม่เงียบตลาดก็ไม่เงียบ
อ๋อตลาดยังคึกคักอยู่
แต่ทุกคนทั้งแม่ค้าทั้งใครที่เข้าก็ต้องใส่หน้ากาก
อ๋อ ครับ อ๋อ โบสถ์ก็มีแค่ตรงนี้เองเนาะ ไม่
โบสถ์วิหาร
ใช่ไหมครับ ครับ อ๋อ
โบสถ์หลังนี้มันสร้างเมื่อพ.ศ. 2335
โอ้ ก็ประมาณ รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สอง
200กว่าปีแหละ
ใช่ใช่ใช่อ๋อ แล้วหลวงพ่ออยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
โอ้ฉันเพิ่งมาอยู่ได้3 ปี
อ๋อ3 ปี
จ้ะ
เสร็จแล้วไปอยู่ที่จังหวัดอื่นก่อนใช่ไหมครับอ๋อ
จ้ะ
อันนี้คือพี่ฟิล์มนะครับ เจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> เมื่อวานเจอพี่ ริมถนนพี่เขาทักเรา เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร พอดีเขาบอกว่าเขาตาม จากในเพจแล้วก็เขามีหนังสือ เราด้วยนี่นี่นี่ นี่ พี่เขาสั่ง โอ้ย60
ค่ะก็จะมีเรือนไทยข้างหลัง ถ้าสองในไปก็ได้เห็นเรือนไทยก็คือเดินข้างบนแล้วก็เชื่อมกัน
ครับ คือพี่เกิดที่นี่เลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
ได้
หลวงเพชรสงครามนี่คือเป็นทวด
เป็นทวดของย่า
โอ้โห
<laughs> อันนี้รุ่นที่หก
ทวดของย่า
ทวดของย่า
โอ้
นับไปดูกันคือจับเอาไว้แบบว่า
ย่าเลยน่าจะรัชกาลที่สี่ได้ครับ
ถ้าป้าเรือนไทยก็จะหก ถ้าคือท่านไม่ได้อยู่แบบณตรงไหนตรงไหนแต่ว่าอยู่เป็นคนอุทัยเนี่ยค่ะอยู่แถวๆนี้
ครับ
ก็มีแบบ คือทางปู่ทางย่าก็เก็บแล้วทางตากับยายก็เก็บอะไรเงี้ยค่ะตายายเคยขายของก็เลยแบบมันก็จะมีแบบปี๊บอะไรอย่างงี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะคนอุทัยเหมือนเก็บของเก่ากันเยอะคนมาก็แบบทำไมเขาเก็บกันเยอะจังเลย
ครับ เออเออ ใช่ใช่ เดี๋ยว ผมเช็ค ระยะ กรุงเทพ อุทัยกรุงเทพก็239โล 3 ชั่วโมง แต่เราจะขี่ฟีโน่กลับไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่เลย